ดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดการสู่ขู่สู่คนว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคลองบ่าวเก้าสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยในสำหรับนี่มาพบมาพ่อกับวาก้าตอนแรกๆพ่อพี่น้องก็ทางวาก้าก็สุภาพพี่พ่อน้องมาหาทางน้องไอเดียพ่อพี่น้องเลยเนาะกัเพราะว่าทางเอฟซีหลายๆท่านพี่น้องเกับคอมเมนต์มาหาทางวาก้าเว่าวเก้าเอ้ยระหารต้องไอเดียแน่พ่อแม่พี่น้องเลย การมานีกระทั่งว่าก้าทางว่าเก้าสิาพี่พาน้องมาหาทางน้องไอเดียเพื่อพ่แม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ชิมาถามเรื่องเพื่อนว่าเพื่อนไปห้องห้ามหองเฮียนอยู่บ่เพื่อพี่น้อยทางว่าเก้ากับ่ได้ทศไยน้องไอเดียติดรถแล้วพ่อแม่พี่น้อยเนาะก็ทางว่าเก้าก็ต้องขอโทษและขออภัยหลายๆเด้อเพื่อพี่น้องอยกระทั่งว่าก้ามีแต่หาตัดอ้อยพี่น้องยอ้อมือนี่ก็หาตัดอ้อยตัดยังหากองอ้อยพี่น้องอยเนาะถ้าเหาบัวหากะบ่มีอยู่บ่มีกินเพื่อพี่น้องอยเนาะกา ให้สิ่งเลวร้ายท่านกับคำมุกเข้าใจท,ทั้งว่ากาวได้ด้วยพ่อแม่พี่นอ้องเหรอเนาะอ่าโอเคพ่อแม่พี่นอ้องเวลายญ่ห้างเพื่อเป็นการบอรเสียเวลาพ่อแม่พี่นอ้องเนาะกัไปทักทายสบายดีทั้งน้องไอเดียกันเลยพี่น้องไปกันเลยแหละเพื่อนก็อยู่ทั้งอยู่ทั้งในเฮือนพี่นอ้องเลยก็มาก็พอดีทัท้ทงว่าก็เห็นเพื่อนอาบน้ำอาบนายอยู่เมื่อกีนก้นี้กับพี่นอ้องเลย วันนี้กับทางว่าก็กับว่าไปทางใดวันนี้พี่น้องเยกับพอดีทางว่าก็กได้อยู่เพื่อนอยู่ซานพักผ่อนวันนี้พี่น้อยอ่าเอาสบายดีน้อยเดียรสบายดีโดยไม่ยั้งนี่เออกระตุ้นกระตุ้นคือว่าอยู่ที่บ้านละหมนอนบบิมงนอนเบิ่งนัง่งเบิ่งทราร่าทัชโย

ถ so ้บเก็บกะถ้าโบเอาน้องกัมาเก็บท่านถ้าโบเก็บท่านกะเอาน้องคือให้เมื่อสองพันอ้าวสองพันเดี๋ยถ้าได้ถ้าได้ลายก็ให้ลายถ้าได้น้อยก็ให้น้อยหายไปหนึ่งไอเดียหนึ่งไอเดียหายถ่ายในฉบับหนึ่งแม่น้องพลอยให้ยังบ่ได้ให้ยังบัวที่ให้บ่กระรังเฮ็ดเดี๋ย นะการทางแม่น้องพลอยกับพ่อน้องพลอยกับน้องเอฟซีตอนนั้นกาตอนนั้นกาพันกาถ้าเราเก้าโยกพี่น้องเราก็ได้ตอบมันไปแล้วพี่น้องเนาะการาะว่าทางพ่อน้องพลอยกับแม่น้องพ้อยขึ้นเอากันคือเก่าแล้วพี่น้องกยทางครอบครัวพันกันยุ่งๆยากจากจีว่ายจากนาเท่าก็อบูจัรประเ็ดพี่น้องสบุญเขาคู่จักล้วบ้อ เกิดขึ้นเอากันกันแล้วแต่เพื่อนครอบครัวเพื่อนที่น้องอยงนนเนาะกทางเราก็ครอบครัวเราก็พอไม่น้องเลยอาจะได้ให้ท่านได้มืออันมือนี้ก็ได้ไสอบรอหรืเอ,อเปล่าโดยห้่อยให้บอกเป็นอย่าไปเฮ็ดนะนะมันนะมันท่านนะมันจะนั่นมันสะเข่าในดังแล้วมันสะเจ้าเป็นดิ้งน้อยเจ้าไม่ต้องเฮ็ดเด้อถนัดเด้เอ,อมันเป็นงานนักนะห้ามเฮ็ดเด็ดขาดนะนะ โดยเก็บปลากับโปรเก็บแล้ว well, ข uh ี no i, Arizona, ้ฟุ่นเหมือนเข้ารูดั่งเฮาจะเป็นอีกน้อยมันสิเสียปอดเด้อโดยน้องอันเนหาเอานี่น้อยนั่นแหละอ๋อน้อยก็บ่ต้องเฮ็ดอันนมันไปเวียกผู้ใหญ่บ่ไปเวียกเจ้าเด้ออย่าเฮ็ดกยายกน้องอันเียล้างถ้วยพเออแนวนั้นล้างถ้วยกวดเฮือนถูเฮือนเจ้านี่เวียกเจ้านี่ถูเฮือนนี่บระบัในเครื่องเฮือนเครื่องซากนี่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดมาให้ลย อีหล่าก็ต้องอันนั้นแหละเด้ออ่าถูปัดกวด,ดเคื่อนเข้าทำมันสบอมสะอาดใครเข้ามาเห็นกะใครก็อยากเข้ามามันสะอาดได้สนะขนมขนมเศษขนมคือกันเจ้ากินนี่จะปัดจะกวดเคื่อนเจ้าจะหมดแดงผอกแดงไพ่ขึ้นมาหนินอนเวลาเานอนมันจะเข่าหูเขาเด้แล้วนอนละย่านได้เลยให้เคื่องน่าสบอมสะอาดสะอาดอีหล่าอาบน้ำหรือว่ามันนี่นะอา,อาบเราอืมดีดีดีบุรบัตต์ตัวเองใช่แหละอนาบน้อนานอาบนใน ยานะหัวไหลเถื่อติบเลยยาจะหัวจนเบิกโองนึ่งเลยทางว่าเก้าก็ขับมาอยู่ตลอดอยู่แต่ขับมาอาจเบิกเทอกะช่วงว่าเก้าตัดอ้อยบริขับมาพี่น้อยเนาะกะตอนบริขับตัดอ้อยกะทางว่าเข้าก็ขับมาหาน้องไอเดียอยู่แต่ว่าบทถ่ายคลิปไอพี่ให้น้องได้เบิ้งพี่น้อยตอนช่วงเวลาบ่าเข้ามากับพี่น้องเพราะว่าเคื่อนบ่าเก้ากัเคื่อนน้องไอเดียเพราะว่าใกล้กันไกลไปไกลมาพี่น้อยเคื่อนบ้องเก้าใหญ่เคื่อนน้อง ทำกันนี่แหละเลื่นลื่นลื่นนึงเพื่อนน้ำเบาเลื่นเพื่อนเพื่อนน้อยเดียวน้อยกว่าเพื่อนเพื่อนน้ำเบาใหญ่กว่าจะทำการเพื่อนเพื่อนน้ำเบาแล้วอันเจ้าอยากไปอยู่น้ำน้ำเบาก็ไปเด้ออยู่นั้นทัเทียวก็ไปสามห้องหมดแล้วห้องนึงห้องไฟห้องน้องทิพย์ห้องนังอีกห้องทิว แมนห้องหนึ่งห้องก็กางเก็บไปลื่นแมนโอ้ยงก็คือลายใท่ละนอนกับข้าพเน้าดีละกลางมุ่งอยู่บนนี่นะ,นะขับไปน,อน,อ,นอ,อนบอลก้าวี่นอนคนเดียวขุนเถินนอนคนเดียวเบิ่งนางผีคนเดียวนั่งงคนเถินแล้วก็ย่ามันเท่ก็า <c oughs> น่ะทบเข้าไปนอนกับต,ตู้ไปน,บบนอนบนรับแล้วห้ประตูเข้ามาโน,น,น,น่น้ำอ้าวแล้วเต้นเติกเพื่อนก็ออกไปบไม่ได้เตกนะ ไปนอนเปิองพีอย่าเบอง์แม่ไปญาติแมอยู่ในทะเลาท่าป็ญาติย่แฮ่เาเบอเราซับกันแฮ่เขาเยังตกใจเกี่ยวกันีเรซับทิมเบอรเราซับหูออแาแรกบามันเลรอเงยังียม่ได้กินเงบ้มีเงินยโมมีเงินซื้อว่าของกินนะแปลงแปลงเงี้แต่ละเมื่อมีบอกเงินซื้อกินนะแต่ละเมื่อละสามพันแร่ แรงสองพันจุดเชือกตุ่นจะจะลินอย่างนั้นอลไรเอฟซีอะไรล่ะทางการบอลคิดฮอดทางน้องไอเดียพ่อพี่น้องมันนีนก็มาหาไอพีให้น้องได้เห็นโดยอยากคือคือฮอดเอฟซีกันบ่โดยนัดอ่าทุกท่านแล้วเนาะไม่น่าคิดฮอตคนเดียวกับเอฟซีคนหนึ่งก็เครียดโดย ฮ่าท nah. well> ี่ห้เอซี่คนเดียกัเพื่นกัเครียดอย่เพิ่นเครียดอยวเพิ่นน้อยใจป้อคิดว่าป้อทุกท่านเนาะโดยย่านเพิ่นบับซอยเรานน้องไหเดีอะโดยเพิ่นกับซอยอยู่แล้วประเด็กันใดเนาะยามนอนไอเดียจะเป็นเอ็นอุ่นกับเพิ่นกับซอยอะไรเนาะให้เพิ่นซอยตลอดแล้วก็เป็นไปบ่ได้ เตียงว่อาจารย์น้องนาเดียเป็นไข่นาวเตียงเราซีผ้าไปซักก้นน้องนาเดียตื่นตกใจตกใจวะอาจารจะเป็นไข่บาดนี่นะตกใจเราเตียงพนมาเนี่ยเราไปซักก้นเจ้าแท้เป็นไข่ยุบยานะแม่ตาลูกจะเล่าอยู่ยาสักยาพี่น้องทางนะนาวเตียงพนกะบบดมาพี่น้องพนกะขคาบิข้างงานพี่น้องกัน ทางว่าเก้าขึ้นหอดบนยูพี่น้อยชาวบารเตียงก็ได้เพิ่อนจะข่าววิองไปหลายทางพี่น้องเยชาวบาเก้ากับเบิ้งคลิปเพิ่นตลอดพี่น้องทั้งบารเตียงมันก็ติดตามเพิ่นตลอดพี่น้องยมันเสือโน่งไอเดียคิดว่าบาเตียงน้องไอเดียเขาเขาไปเบิ้งซ่องแล้วเบิ้งเหรอเห็นเปล่ามันนี่ได้ล่างแล้วบ่ถัวยมือนนี่นะมันเป็นตันแรงจะไปแปลงเฮียนบ่มือนนี่นะ

เอาเป็นเนาะเอาเป็นถนัดแล้วสร้างพันหนุ่มผมอืมจะหนึ่งข้าวเป็นยังไงเดียหนึ่งเป็นเลหนึ่งเป็นกระปุกข้าวหนึ่งกระยาเด้อข้าวเด้อเจ้ายันเจ้าอ่านำอนสีลวกอย่างโบตองเฮ็ดกระยาตัวนี้เด้อให้เป็นเวียวผู้ใหญ่เนื้อข้าวละลาเนื้อข้าวละลาโบน้ำ่รน้องมาเดียนาโบเกียวให้เป็นเน้อข้าวเละส่วนข้าวน้องมาเดียบบเฮ็ดให้ผู้ใหญ่เฮ็ด โดยเมนแบบนซีจะ้เสือแต่ข้าวเสื่อข้าวแล้วเสื่อหนึ่ข้าวี่พี่น้องเลหึข้าวซานาะเสือน้องไอเดียทาแต่เสือใส่หวดแเสือสน้องไอเดียขาเป็นพี่น้องเยน้อบอไอเดียบวเป็นตะกี้ีเป็ มาแรงจริงขาไยนงมาแรงหน่อยจ้ะมาแรงอ่าจักไปทางมังจอกเอาไรกินอืมแต่ได้ยังันทางบอพี่กบบรบิกินไม่มยาก่ยากบออ,อนกับเจ้เจลินกระตุนนนี่เแบบอาออกด้กระตุนเฮียงข้างข้าง,งพวกน่จเอฟซประเทศเป็นว่าดื้อันนี่นะมาิบาอี่าดื้อด้นีนะ เป็นได้ข้าวสารมื้อนี้เบิดแล้วบ่ขาวสารนะบแล้วเบิดแล้วหลายคนพ่อน้องพอยน้องพอยดีอ่ะพ่อตู้ยพอยออหลายคนกินเนาะบ่ตู้แงกินหลายอ้าวข้า้นแซ่บิีเอ้เกือบนฮอดลุงเฮป๊าซะ ลูงเพิรด้องเหิมบ่เหิมแม่งหลายลุงเหิมพันปัญญาจะเห็นบ่ลุงเหิ่มจะเห็นบ่ตัวจริงเพิ่นดนะเห็นตัวจริงอ่าเห็นได้เจ้าจะเห็นใช่ไหมเห็นได้ใช่เออเห็นตัวจริงค่ะตัวจริงเห็นบ่ลุงเหิ่มนะเห็นเรากินข้าวเห็นเรากินข้าวตัวจริงเพิร์ดมาหาเคยมาหาเจ้าบ่เดี๋ยวไปสวรรค์นั่นดี๋ยวซื้อขนมทองมกใหญ่ๆตัวไปสวรรค์แกเจ้าได้เอ้อันนั้นบ่ลุงเหิ่มนะจำได้เหรอเจ้าเนาะ น้ำลายแทะเัอรกับ่ป้านงมาดีกันได้พาพนอ่งมัจ๊ก่บุานอย่าี้เราเตรีมว่าสบายดีว่ลงเพิ่มมาน้่งดกจื้อแบนี้อืมบากก็จนลืมพี่น้อยเนาะน้อยอดายจำได้แต่แตะพูดละพาประตูไปห้องหมอพี่น้อยแต่ทางบาก็ได้ยืนครับมาด้ยืนเฮียงขางกับมาเบา เบาะยัก็ลืมแหละคือบาก้าแห้งบาบุญคือบาบาบุญเนาะบาบุญมันปลาเนาะนั่งเดียวกำลังมาเก่งมาเอาแม่ของเพื่นเอฟซีกลายลายธานอยู่พี่น้อยนับเพื่นกัคอมเมนต์มาว่าบ่าเก้าคือกันครับอ่าบาบุญมันปลาพี่น้องก็ถ้าบาเก้ากัเบิ้งกับค้ายๆเคียงกันอยู่พี่น้องเนาะคล้ายเคียงกันอยู่ แต่เพราะว่าทางวัตถุนิ迦ซิสงหุ่นใหญ่คือกัน uh กับโตใหญ่กัน um พี่น้องกับกามข้างก็ใหญ่พร้อมพี่น้องเนาะโออแต่ละมื่อน้องเดียวไปโรงเรียนนันย่างไปบ่ล่ะย่างไปต้นเช้าก็ย่างทางมันทางตะนเรงนะระวังรถระวังเรื่องรางเด้อต้นเช้าหนย่างทางมันทางต้นเรงนะย่างทางน้าสรักกันเดี๋ยวยิสล่ะ สละวังเถื่อกระตุนชอย่างทางห้องน้ำระวังป้าไปอ้หลัดป้าไปเอ้าบุยญาบุลัดป้าไปไปกับหมูไปกับหมูก็ต้องกุ้งน้องแกงลูกสะบัวอืมหมูเป็นพี่น้องเลยน้องไอเดียเป็นอยังคือจะเจ๊จ้อยนะบาเบังนะเข่าอยู่ปะกินอยู่น้องไอเดียขาดข่าวขาดน้ำขาดเนื้อกินขาดเนืกินนี่คือว่าขาดแนวกิน มมีนักกินมีตขา้ขา,ขาวบ,บมีอาหารกินดโดยอ๋อพี่น้อยาว่าอิซีทันใดเนาะาว่าอ่ามานข้าไน้องไอเดียกะทว่าอิซีทันใดเนาะกะาว่าอยากโอนเงินมาทางาทางน้องไอเดียกะกะติดต่อมาทางบอกา,าด้เดอพี่น้อย อยากซอยน้อยไอเดียการอยากซื้อของอยู่ของกินในเพิ่นกับพี่น้อยเนะาะทางวาก้าวสวงนี่ทางวาก้ากาย็ยอดวิวาวาก้ากับบุ๋มีพี่น้อยี่ดวิวกับบุกขึ้นพี่น้อยเนาะทางวาก้าก็จะว่าเสี่ยแต่ทางวาก้าก็ได้ไปตัดอ้อยกององ้อยแต่ละมืยะม่ยแต่ละวันเพื่อนพี่น้อยทางน้องไอเดียเอาาบอร์ขาดสารอาหารเบื้องฐางนี่คือสขาดสารอาหารของอยู่กินบุคลมี บาดบดาวได้เงินเดือนบดาวสืบซื้อสิ้นมากินลาเดอรด้อยนะพัดหนึ่งการดับดาวครับคนได้บัตรลาเดอร์ดยสบายดีโด้วยดยเออทางประตูเปิดสีเห็ดตุ๋บ่เนี่พี่น้องเห็ดเพิ่นตั้งเสาทะเลอยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้เพิ่นเซ็ตรงไสเพิ่นเซ็ตเอ็นเฮือนคัวเพิ่นพี่น้องเนาะนี่ไงแต่เสร็จเฮือนคัว่วพี่น้องไอเดียนี่นะเห็ดหั่นขายขนมเห็ดหั่นขายขนม สิขอเงินทั้งทั้งพ่อน้องไอเดียบ่ทั้งพ่อเจ้าบ,บ่โอ้เจ้าก็ติดต่อหายู่บพ่อจ้นานะออ๋ออันแม่จะได้ชนะมแม่จะปริติตอมาเลยบอแม่เจ้นะอไปวน้วไทยชนะหออจะให้ได้ยังหูจกันน้อยเดีเพิ่อบออ๋อเผิ่นบอกโทรมาบอกบ่ โออไปเลยอเดียกอืมเจ้าคอดจะบ้นแม่เจ้านะขอดพอหอพอแห้งกว่โดยคึอดคนทีดีพื่อแหละพี่น้อยอ่บไปเด้เากับกันได้ละเด้อโดยสบายดีพี่น้อย อ้าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะกสำหรับคืนนี้ทางวาก้าจะได้ร่ำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพอกกำลังคลิปหนักกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกสำหรับคืนนี้ทางวากากับผักพีผัน่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางวาก้าคลิปต่อไปเด้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะาถ้าว่าเอฟซีท่านใดมีความคิดความเห็นจังใดกับพี่น้องเลยผักพีผักน้องคอมเมนต์มาหาทางวาก้าได้เลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพื่อทางวาก้าจะได้ปรับปรุงตัวน้ำแน่หรือว่าให้ทางวาก้าบอกสอนน้องไอเดียจังใดกั พี่น้องมีคุปคิดคุปเห็นยังไงก็ให้พี่ให้น้องคอมเมนต์มาหาทางว่าก้าวลายๆดเด้อพ่อยพี่น้องเอ้อ๋อโอเคพ่อยพี่น้องน้องก,ก็สำหรับพี่นี่ทางบอาก้ากับเอ่อก่อนเอ่อเสด็มลาพระจักรพ่อแม่พี่น้องไปกระทั่งว่า,าก้าวขอก้าวคำว่า,า,บาสบายดีพี่น้องสบายดี